ตื่นเช้ายังไม่ได้ไปไหน รีบมาเร็วไวเปิดดูทีวี สุดยอดฟันธงเวลาดีพาไปทุกที่
สวัสดีครับพี่แดงพรพัฒน์พิสุวิทย์แฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้าครับผมอยู่ที่วัดอินทรวิหารครับหรือวัดหลวงพ่อโตเบื้องหลังของผมนั้นเป็นหลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์ใครที่เป็นชาวพุทธใครที่เป็นคนศรัทธาในพุทธศาสนาต้องหาโอกาสมากราบไหว้พระองค์ใหญ่ๆโตๆอย่างนี้ทั้งนั้นแหละครับนี่คือสุดยอดฟันธง และที่สำคัญนะครับหลวงพ่อโตองค์นี้มีความหมายถึงพระพุทธรูปปางอุ้มบาทแปลว่าไหว้พระอุ้มบาท มีกินมีใช้บาทนี้เนี่ยองค์จตุโลกบาลทั้งสี่ได้อธิษฐานถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและจากนั้นสืบมาจนปัจจุบันนี้พระสงฆ์องค์เจ้านำบาทนี้บิณฑบาตแต่การพุทธกาลสืบมาก็ทำให้มีเครื่องอุปโภคบริโภคสืบมาไม่ขาดสายนี่เป็นมหาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่หมายว่าใครมากราบไหว้หลวงพ่อพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์คือหลวงพ่อโตวัดอินทร์ปางอุ้มบาทจะมีกินมีใช้ไปตลอดกาลตลอดชีวิตและยิ่งได้ทำบุญจะประสิทธิให้เกิดความมั่นคงความมั่งมีสีสุขซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมามีความสุขความเจริญไปตลอดชีวิตฟันธงครับผมจะพาทุกคนไปกราบไหว้สักการะขอพรพร้อมๆกันเชิญครับ คุณสามารถที่จะมากราบไหว้สักการะหลวงพ่อโตได้ทุกวันครับและที่สำคัญ วันที่เจ็ดกันยายนนี้นะครับผมจะนำสาธุชนทำบุญใหญ่วันดาวพระเสาร์ย้ายพระเสาร์นี่เป็นดาวใหญ่ที่สุดนะครับ หมายถึงว่าในระบบของโหราศาสตร์เนี่ยพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าแห่งโทษและทุกข์และเป็นเจ้าแห่งการเกษตรกรรมเจ้าแห่งความมั่นคงหลวงพ่อโตในองค์ใหญ่มันสอดคล้องกับความเป็นสิริมงคลที่จะเกิดขึ้นแก่ชาวพุทธเพราะฉะนั้น ใครอยากที่จะมาไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาได้ทุกวันหรือจะมาร่วมบุญกับผมเป็นวันประวัติศาสตร์แน่นอนครับวันที่เจ็ดกันยายนเสาร์ย้ายราศีคุณจะโชคดีเป็นมงคลอันนี้ฟันธงครับ แล้วครับนี่เขาก็ทำบุญตามศรัทธานะครับ ธูปเทียนบูชาหน้าองค์หลวงพ่อโตก็บริจาคเงินทำบุญนะครับแล้วก็หยิบดอกไม้ธูปเทียนนะครับก็เตรียมดอกบัวเอาไว้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันด้วยกันครับ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะวันทาหลวงพ่อพระปฏิมาหลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์ณวัดอินทรวิหารและขอรำลึกนึกถึงสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเป็นผู้ได้ก่อตั้งสร้างบารมีณที่แห่งนี้จงเป็นความมั่นคงข้าพเจ้าทั้งหลายประกอบกิจอันใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมมีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเป็นเครื่องนำพาคืออิทธิบาทสี่แล้วไซ จากนี้ไปทำกิจการใด จงสำเร็จสมประสงค์ มีความมั่นคงยิ่งใหญ่ใหญ่โตและมั่นคงดุจองค์หลวงพ่อโตที่ยืนประทานพรให้แก่สาธุชนเงินทองไหลมาเทมาเจริญด้วยลาภยศเกียรติสรรเสริญสุขทุกประการจงหายทุกข์หายโศกหายป่วยทั้งโลกทางกายโลกทางใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญสาธุ นี่เป็นบริเวณฝ่าพระบาททั้งสองของหลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วเดี๋ยวไปปิดทองที่องค์หลวงพ่อโตจำลองครับ อยากจะมีกินมีใช้ก็ปิดที่บาทเนี่ยครับหลวงพ่อโตท่านอุ้มบาทนะครับก็ปิดที่บาทจะได้มีเงินมีมีทองมีกินมีใช้ไปตลอดกาลนะครับ บาทในบิณฑบาตได้ตั้งแต่หนึ่งบาทสองบาทร้อยล้านพันล้านขอชีวิตบิณฑบาตชีวิตก็ยังได้นะครับ เนี่ยก็ปิดที่บาทขอให้มงคลทั้งหลาย จากที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานและสาธุชนมาอธิษฐานมงคลนั้นจงเกิดแก่ตัวข้าพเจ้าและแฟนรายการทุกคนที่ได้รู้ได้ทราบนี้ด้วยทุกประการตั้งแต่บัดนี้สืบไปด้วยเถิด เอาละครับ จากวันนี้จนถึงวันที่เจ็ดกันยายนนะครับขอเรียนเชิญแฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้าทุกคนทุกท่านมาร่วม ปั๊มองค์พระประจำวันเกิดอันศักดิ์สิทธิ์เป็นพระสมเด็จแล้วก็พระประจำวันเกิดเพื่อบรรจุในองค์พระร่วงเจ้าที่ประดิษฐานณจังหวัดสุโขทัยเป็นมหามงคลแก่ดวงชะตาและที่สำคัญในวันที่เจ็ดกันยายนเราจะเจอกันนะครับมีพิธีบุญใหญ่มหามงคล เททองหล่อองค์พระกิ่งรัตนโกสินทร์เพื่อร่วมบุญร่วมสร้างพระร่วงเจ้าณวัดอินทรวิหารขอเรียนเชิญร่วมบุญครั้งใหญ่ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับเอาละครับวันนี้ช่วงสุดยอดฟันธงหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้โชคดีสวัสดีครับ